จิบแรกเป็นไง
เออลืมลูกลืมเมีย
โอ้โห
จิบที่สอง
ลืมบ้านลืมช่อง
เฮ้ย จิบที่สาม
อ้าวลืมมุกมันตมไง
เดี๋ยวนี้พักนี้ไม่ค่อยท้อแล้วลุยตลอดเลย สู้กับมันสู้กับมัน
วันนี้คุณก๊อปปี้ใครนี่แต่งทรงผมแบบนี้แว่นแบบนี้
รู้เลยรู้เลย
ใครใครใคร
จ่าร้อยเฮนรี่
บ้า
คือก๊อปปี้จ่าลอยเฮนรี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ใครใคร
เสกโลโซครับผม
อย่างคุณนี่ก๊อปปี้ได้คนเดียวเหรอฮะ
ได้ทุกคนครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าผมเอ่ยศิลปินคนไหนคุณร้องได้ไหม
ได้ครับผม
ก๊อปปี้ได้ทุกคน
ได้ฮะ
เริ่มจากพี่เบิร์ดธงชัยคนไม่มีแฟนเข้าทางไหม
สวัสดีจ้าเบิร์ดรักทุกคนเลยนะจ้า
เริ่มจากพี่เบิร์ดธงชัยคนไม่มีแฟนผมเอ่ยใครคุณต้องทำให้เหมือนครับ
ผม
เชิญ เฮ้ย
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร
พี่อีทวงฟลาย
ไม่ว่ารักฉันมีก็เคยแต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาอีกครั้ง
พี่อูธนาธร
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสอบ
พี่ติ๊กชิโร่
ให้พบแต่ผิดหวัง โนโนโนคนละติ๊ก ขอเป็นเธอได้ไหม
พี่เอกชัยศรีวิชัย
ด้วยกฎคำสาปลาย ทำนาน
พี่แอ๊ดคาราบาว
ด้วยฉันให้เธอรักเสียที
นายกประยุทธ์
นะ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  นะคนไม่มีแฟนนะนะ อ่าไม่มีแฟนก็เดินหน้ากันต่อไปนะนะอ่าเข้าใจตรงกันนะ